สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินกันผัดไทยนำกันเด้อค่ะเด้อ ผัดไทยค่ะ หลานซื้อมาฝาก หลานซื้อมาฝากค่ะ ค่ะ ก็เลยเอามาสู่กัน สู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะเนาะ เอาใส่บักพริกค่ะ น้ำตาลบ่ใส่ค่ะ น้ำตาลบ่ใส่ ใส่บักนาว ใส่บักนาว ใส่อันนั้นเนาะค่ะเนาะ เอามากินกันนะคะเด้อ เพื่อนๆ เด้อ กินมากิน โอ้ บักพริก น้ำตาลยายใสบ่มักน้ำตาลขาวๆ ก็เลยบ่ใส่เนาะเนาะ หลายๆ ค่ะ กล่องละ 50 บาทพุ้นละ ท่าทางนี่ บ่ได้เฮ็ดเอาดอกค่ะ มันเฮ็ดบ่ได้ดอก อันนี้วัตถุดิบหยังเนาะ มันต้องใส่หลากหลายอย่าง บ่มีวัตถุดิบ เขาซื้อมาฝากค่ะ ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะเนาะ ผัดซีอิ๊วหมูเส้นใหญ่ค่ะ มาเด้อ ไปกินนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ เด้อ มาอยู่มากินนำกันค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ ซิมมึงจักเนาะ มา มา มากินนำกันค่ะเพื่อนๆ โอ้ เป็นตาแซ่บถึงมาซิมมึงจ้ะ แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าเจ็บแข้วเลย หนังสิเนาะเนาะ เจ็บแข้ว แข้วโยก แข้วโยกค่ะ หมู หมู ใส่หมูค่ะ เส้นก็พอดี พองาม เฮ็ดใส่ได้อยู่ดอกค่ะ ใส่ได้อยู่ แซ่บๆ มากินนำกันนะคะเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันค่ำคืนของวันอันอิหยังก็ วันอังคารค่ะ วันอังคารนะคะเนาะ ตอนนั้น 6 โมงกว่า ทุ่มสิ เอ้ย ทุ่มหนึ่งนะคะเนาะ ทุ่มหนึ่งกว่าๆ อังคารที่ 22 แล้วค่ะเนาะ มากินนำกัน เนื้อหมูค่ะ ปาก จะปากแลบๆ <laughs> ปากมันนะคะ พอดีค่ะ บ่ฮ้อนเกินไปค่ะ บ่ฮ้อนเกินไป เอ้ย อากาศก็ฮ้อน อันเก่าค่ะ บ่หนาวดอก บ่หน้าหนาว ต้องใส่เดือนหน้าพุ้นล่ะค่ะ ลอยกระทงพุ้นล่ะ ลอยกระทงก็สิหนาว อันนี้ยังอากาศปกติอยู่ หมอกก็บ่ทันหลายดอกพุ้นล่ะ หมอกประมาณช่วงหนาวๆ คักๆ มันก็สิมีเนาะ ช่วงนี้มันบ่หนาวเลยบ่มีหมอกค่ะ เส้นพอดีพองามเลยค่ะ ผัดได้นะว่าโอเคอยู่นะเนาะ เจ็บแข้ว แข้วมันโยก เนาะ มันผัดเส้นนี่นุ่มดีค่ะ นุ่มดีอยู่ ใช้ได้อยู่ บ่มันเกินไป พอดีพองาม รสชาติก็พอดีค่ะ รสชาติก็พอดีอะ คะแนนเต็ม 10 ให้ 9 เผื่อไว้ เผื่อแน่ค่ะ ให้ 9 ฮะ กินอิ่มเจลือไปแล้วค่ะ ข้างนี้ ยำข้างนี้ ข้างนี้เจ็บ ยำข้างซ้ายค่ะ ที่จริงจะใส่ถนัดยำทางขวาค่ะ มันแข้วมันเจ็บ มันนั่นเนาะ มันโยกเนาะ ก็เลยมายำข้างนี้แทนค่ะ ยำก็บ่ถนัดออก เพราะว่าถนัดข้างนี้ หมดครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ยังครึ่งหนึ่งแล้วค่ะนะ มันทำหมดเลย แครอทก็ใส่เนาะเนาะ แครอทเขาก็ใส่ให้ แครอทกับคะน้า เพื่อความสวยงาม บางร้านเขาก็บ่ใส่ดอกค่ะ มีร้านนี้ล่ะใส่ บางกินส่วนมากเขาก็บ่ใส่ เนื้อหมูก็ได้ใส่หลายตอนเติบเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นน้อยๆ เนาะ บางร้านได้เนื้อหมูหน่อยๆ นึงค่ะ หมูหลายค่ะ กินข้าวยำเนาะ อิ่มหนึ่ง คันกินสองคนก็ได้ คันผู้ใดกินบ่เก่งกินสองคนแหละ แล้วแต่กินผู้เดียว ค่อยกินไปเรื่อยมื้อค่ะ เออ เส้นนี้ยาวแฮง โอ้ เส้นนี้ยาว เส้นนี้ยาว เดี๋ยวบัดนี้เอาไว้เนาะ เดี๋ยวเอาไว้กินต่อไปเนาะ เนาะ ขออนุญาตลงจบคลิปกันนะคะเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มาให้กำลังแรงใจนะคะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ ที่เพิ่นมาให้กำลังแรงใจยายใส ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ค่ะ กินข้าวกันเด้อค่ะเด้อ ค่ำมาก็กินข้าวค่ะ เฮาจะนั่น เฮาจะอด บางครั้งแต่ว่าช่วงมื้อค่ำบ่มีก็บ่เป็นหยัง นี่ก็ยายใส ยายใสกินแต่น้ำก็พอ บางเทื่อจะกินนมพอ บางแลงก็กินนมละ บ่เป็นหยัง คันบ่มี คันมีก็กิน บ่มีก็บ่เป็นหยัง มื้อค่ำ กินแล้วเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ